สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นป้ายฟรีนั้นกันนั่นเอง อ่ายังไงก็ไปโหลดกันนะคะ เขียนไปที่อ่าเดี๋ยวสอนเลยแล้วกันนะคะ อ่าแป๊บแป๊บแป๊บสักครู่สักครู่ กดไปที่ Play Store ค่ะอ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 ่ะ กดคำว่า เอออะไรวะ ทำป้ายนะ อ่ะ search เลย ทำป้ายฟรีนั้นก็ได้นะคะจะขึ้นมาเลยติดตั้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็กดเปิดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรอโหลดสักสิบยี่สิบนาที ถึงหรือไม่ถึงหรอก สักสองสามนาทีก็ขึ้นแล้วนะคะถ้าบางคนเน็ตช้าก็ โอเคเขาบอกว่าขอสามคำโดนๆ จัดให้นะคะ เดี๋ยว เฮ้ย เอ้า จะไม่ให้มีจุด อ่าผมมีความรักนะคะ เขาบอกว่าขอสามคำโดนๆ เนี่ยนะคะก็เป็น เชนเน็ตจนจะกดปุ่มหนึ่งครั้งเลย ได้แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเลือกสีอักษรแต่ละตัวก่อนนะ ไป ไม่สวยเลยพื้นหลังอะ สีขาวแล้วกัน ตัวอักษรก็เป็นสีแดงนะคะ ไม่เอาสีชมพูดีกว่า ชมพูอ่อนๆนะคะ ความรักไง เดี๋ยว โอเค แชร์บนโลกโซเชียลนะคะ อ่า ทุกครั้งนะคะ อะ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  ส่งให้ปอน้องวิว หญิง ไอแอม นะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้ว ว้าว รออันนี้ได้แล้วเหรอจ๊ะ ไปตอนนี้เลย มันต้องใส่ตามนี้หมดเลยเหรอ อ่ะ ใส่หมดนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าทำให้มันดีอ่ะ อ่า นี่ก็เป็นทีมนะคะ อุ๊ย น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ดีๆ ชอบชอบ เดี๋ยวขอตัวไปเลือกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเจอกันค่ะ แต่ว่าเลือกได้แล้วนะคะ คือว่าเราจะไม่เลือกเองนะ เราจะ ยังไงดีล่ะ ปรับแต่งเอง เออ คือเราปรับแต่งเองแล้วนะ คือปรับแต่งไปครั้งหนึ่งแล้วแบบติดใจไง เผื่อคุณผู้ชมมาโหลดดู ไม่เคยค่ะ นะคะเลือกไปที่แกลเลอรี่นะคะ เราก็จะเลือกนะคะ อ่ะ รองเท้านะคะ กดตรงนี้ไปเลยค่ะ บันทึกปรับใช้งาน โอเค ได้แล้วนะคะ ก็ลองไปพิมพ์ดูกันนะ เดี๋ยวลองไปพิมพ์ใน YouTube ดูนะคะ ได้เปล่าวะ เฮ้ยต้องได้ดิ ครูสาลงทุนซื้อแล้ว ได้ เย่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 นางถาดนะคะ ได้แล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ